เทส เทสนะครับ เสียงสวดคาถาภาษาบาลี นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ในงานศพทิดจันดี ที่โศกสันต์ สวดส่งวิญญาณให้เจ้าไปสู่สวรรค์ ท่ามกลางกลิ่นคาวหมอกควันนุงนัง แม่พี่น้องทุกคนชาวนา ทุกคนต่างน้ำตา ต่างร้องทุ่ง เพื่อนบ้านมามุง ศพทิดจันดี โอเค ตัดผมก่อน ผมยาวแล้ว มาม่วนงานสันเล้ากั๋นแล้ว เอามาตัดผมกั๋นพ่องนะครับ ตี้สำคัญเลยหันนะ ต้องมีกระจก ตัดคนเดียว อยู่คนเดียวก็ตัดได้ วันนี้น้องดอยไปปู๊น ไปโรงเรียน <laughs> นะ สลอก็คงจะปู๊นนะ แลงปู๊นนะจะได้ตัด มาจดคนเดียวเลยด้วยไอ้นี้นะครับ มา เราจะมาฮองกั๋นก่อนนะ ต้องทรงนี้เท่านั้น เวลาเนี้ยอย่างหื้อผ่ออะ ผ่อนะครับผม หัดผ่อ นี่ ตัดไปเลย ตัดผมอะ อย่าไปลีลาอย่างล่ะ นี่ก็ง่ายไป ง่ายเนาะ ผ่อง่ายเนาะ เนี่ย มันยากตรงไหนอะ ตัดผมอะ เนี่ย เดี๋ยวมาผ่อลายเพกั๋นพ่อง ฟั่งก็จะว่า ผ่อกั๋นตังหน้า บ่ผ่อตังหลังกั๋นเลย ก็นี้ละ ตัดอย่างเอี้ยกะ เล็มไป เนี่ย ตัดไปแล้วเนี่ย ตัดขึ้นไปเลยนะครับผมเนี่ย ง่ายว่ะ มาผ่อตังเพกั๋นพ่อง เนี่ย หื้อผ่อกั๋นไปเลย สดๆ นะ แล้วก็เป๋นอย่างใดอย่างใด ตัดอย่างใดอะ ผ่อด้านนี้ ผ่อเอา มันก็จะเอ๊ะ เสร็จเรียบร้อยหั้นก่อ พอเสร็จแล้วปุ๊บ นี่จะมาลืมผมกำนึ่งนะ เพื่อ เนี่ย ความเรียบความอย่างของมันนะ ลืม เฮาก็ลืมเลยเนี่ย ไล่ลืมไปเลย เตี้ยสอด เตี้ยสอด ตี้ไหนมันสียาว เฮาก็ปื๊ดขึ้น หลังหู หลังหู เอาหื้อหมดนะ เนี่ย ลืมไปเลย ไถไปเลย ซอยถี่ไปเลย ซอยถี่ๆ ไปเลย นี่นะครับ ไหนมันสูงมันต่ำมันก็จะปรับเต้ากั๋นหมด เปลี่ยนข้างตวยนะครับ เนี่ย ไหนตี้มันปูดมันจะเข้างึดงึดงึด หมดหรือยังครับ เนี่ย เยี่ยมแมบหรือยัง นี่ก็ตังหน้า ก็ตังหน้าก็ไถยาวเลย ไถลงเลยไปเลย บางทีผมมันเป๋นขวนเป๋นหยังมันย้อนกั๋น มันบ่เข้า แหมแรงบ่เข้า ลงยาวไปเลย จ้ะ มันก็จะเสมอกั๋นแล้ว ผม นะ เรียบร้อย ยังหนวด นี่ โกนหนวดเลย จะเอาตี้บังอันนี้ออกมาหน่อย จะได้บ่เจริญใส่นะ จะไล่ถ่ายหน้าเนี่ย จะมีขนเส้นเล็กน้อยๆ นะ เนี่ย ไล่ถ่ายไป ตังง่อนก็อย่าลืมเหมือนกั๋นนะ หันได้ดอยปี้หนาน อีกอะ นี่ก็เถิงเหลี่ยมแมปละ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัดผม นี่ เก็บครัว ง่ายปะ ตัดผมอะ ง่ายปะ เนี่ยได้กั๋นก่อ เสร็จเรียบร้อย เก็บครัว ไปอาบน้ำหื้อเรียบร้อยนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านตี้เข้ามารับชมกั๋นตวย แล้วก็ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ก็ล่ำลากั๋น คอนโดหรูของเฮานี่เลย
มาครับทุกคน เฮ้ย มันได้เย็นสบายสักแค่ละ โอ้ย ได้ยินแค่เสียงน้ำก็สุดยอดแล้วเนาะ เย็นดีมาก สุดยอดมาก
เรียบร้อย เย็นสบาย ผ่อไว้แล้วก็ไปทำตามนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ต้องลากันไปก่อนนะครับผม ปะกันคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ